ในชีวิตชอบเจอแต่รักสามเศร้า ไม่ทราบทำกรรมอะไรไว้ และจะแก้ไขได้อย่างไร ต่อไปนี้ตั้งใจจะรักษาศีลห้าให้มั่นคง
รักคนหนึ่ง เหลือคนหนึ่ง อยู่เพื่อใคร จนใจพูดไม่ออก
รักสามเศร้าก็คือความเศร้าจากราคะสามหน่วยนั่นแหละครับ คุณรักษาศีลห้าด้วยการมีรักสามเศร้าไม่ได้หรอก ปฐมเหตุแห่งการมีรักสามเศร้าคือความใจอ่อน ไม่เด็ดเดี่ยวในการเลือก ไม่เด็ดเดี่ยวในการปฏิเสธ ปล่อยให้เริ่มต้นง่ายๆ และปล่อยให้เลยตามเลย จนมาถึงจุดที่อ้างได้ว่าสายเกินไป ตัดใจไม่ได้สักทาง เมื่อชาติหนึ่งปล่อยอะไรคาราคาซังช่วงหนึ่ง ก็กลายเป็นกรรมว่าด้วยความใจอ่อน ชาติถัดมาเจอใครก็มักเจอหลายๆคน และไม่จำเป็นต้องคนเดิมกับชาติที่แล้ว แล้วใจก็มีปฏิกิริยาเดิมๆ คืออยากเซเยส ไม่อยากเซโนให้ใครเสียใจไปหมด ทางออกคือ คุณเลือกชาตินี้แหละ เอาชีวิตนี้แหละเป็นที่ตั้งของกรรมใหม่ที่หักเหเส้นทางเดิม เลือกให้ได้คนหนึ่ง พิจารณาเอาจากบุญที่ทำร่วมกันได้ แล้วเด็ดเดี่ยวในการเลือกคนหนึ่ง เด็ดขาดในการปฏิเสธอีกคนหนึ่ง สัญญากับตัวเองแน่วแน่ว่าจะไม่ใจอ่อน จำไว้ง่ายๆว่า มีใครจะมีคนเดียว ไม่เผื่อใจกับใครอื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง สอง ไม่เผลอใช้มายาหญิงให้ความหวังกับใคร ทั้งที่ไม่มีใจให้เขาเลย สาม ไม่หลอกตัวเองว่าตัดใครไม่ได้สักคน เอาแค่สามข้อนี้ ถ้าขึ้นใจและปฏิบัติจริง ก็จะกลายเป็นสุจริตสามทั้งกายวาจาใจ พาให้พ้นจากความเศร้าเพราะรักสามเศร้าได้ทั้งชาตินี้และชาติต่อๆไปได้ครับ